สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หรือเราไปเริ่มกันที่ผลฟุตบอลชายซีเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบรองชนะเลิศอินโดนีเซียเอาชนะเวียดนามไป สามต่อสอง และทีมชาติไทยก็เอาชนะเมียนมาไป สามต่อศูนย์ ก็ทำให้คู่ชิงชนะเลิศฟุตบอลชายซีเกมในปีนี้ก็เป็นอินโดนีเซียที่จะพบกับทีมชาติไทยส่วนคู่ชิงอันดับที่สามก็เป็นเวียดนามที่จะพบกับเมียนมานะครับ เราไปดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สามสิบหก ลีดยูไนเต็ดเสมอกับนิวคาสเซิล สองต่อสอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะวูลแฮมป์ตัน สองต่อศูนย์ แอสตันวิลล่าเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ สองต่อหนึ่ง เชลซีเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองต่อสอง คริสตัลพาเลซเอาชนะบอร์นมัธ สองต่อศูนย์ และเซาท์แฮมป์ตันก็แพ้กับฟูลแลมไป ศูนย์ต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่ แปดสิบสอง คะแนน ที่สองเป็นอาร์เซนอลมีอยู่ แปดสิบเอ็ด คะแนน ที่สามเป็นนิวคาสเซิลมีอยู่ หกสิบหก คะแนน ที่สี่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอยู่ หกสิบหก คะแนน ที่ห้าเป็นลิเวอร์พูลมีอยู่ หกสิบสอง คะแนน ที่หกเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์มีอยู่ ห้าสิบเจ็ด คะแนน ที่เจ็ดเป็นแอสตันวิลล่ามีอยู่ ห้าสิบเจ็ด คะแนน ที่แปดเป็นไบรตันมีอยู่ ห้าสิบห้า คะแนน ที่เก้าเป็นฟูลแลมมีอยู่ ห้าสิบเอ็ด คะแนน ที่สิบเป็นเบรนท์ฟอร์ดมีอยู่ ห้าสิบ คะแนน และที่สิบเอ็ดเป็นเชลซีก็มีอยู่ สี่สิบสาม คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นลีดยูไนเต็ดมีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนน ที่สิบเก้าเป็นเลสเตอร์ซิตี้มีอยู่ สามสิบ คะแนน และที่ยี่สิบเป็นเซาท์แฮมป์ตันก็มีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน เซาท์แฮมป์ตันก็ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สามสิบสี่ เรอัลโซเซดาดเสมอกับคิโรนา สองต่อสอง โอซาซูน่าเอาชนะอัลเมเรีย สามต่อหนึ่ง บิเยริวเอาชนะแอตเลติกบิลเบา ห้าต่อหนึ่ง และเรอัลมาดริดก็เอาชนะเกตาเฟ่ไป หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นบาร์เซโลนามีอยู่ แปดสิบสอง คะแนน ที่สองเป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ เจ็ดสิบเอ็ด คะแนน ที่สามเป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ หกสิบเก้า คะแนน ที่สี่เป็นเรอัลโซเซดาดมีอยู่ หกสิบสอง คะแนน ที่ห้าเป็นบียาร์เรอัลมีอยู่ ห้าสิบเจ็ด คะแนน และที่หกเป็นเรอัลเบติสก็มีอยู่ ห้าสิบสอง คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นเกตาเฟ่มีอยู่ สามสิบสี่ คะแนน ที่สิบเก้าเป็นเอสปันยอลมีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนน และที่ยี่สิบเป็นเอลเช่ก็มีอยู่ สิบหก คะแนน เอลเช่ก็ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สามสิบห้า ซาแลนิตาน่าเอาชนะอาตาลันตา หนึ่งต่อศูนย์ สเปเซียเอาชนะเอซีมิลาน สองต่อศูนย์ และอินเตอร์มิลานก็เอาชนะซัสโซโลไป สี่ต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นนาโปลีมีอยู่ แปดสิบสาม คะแนน ที่สองเป็นยูเวนตุสมีอยู่ หกสิบหก คะแนน ที่สามเป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ หกสิบหก คะแนน ที่สี่เป็นลาซิโอมีอยู่ หกสิบห้า คะแนน ที่ห้าเป็นเอซีมิลานมีอยู่ หกสิบเอ็ด คะแนน ที่หกเป็นโรม่ามีอยู่ ห้าสิบแปด คะแนน และที่เจ็ดเป็นอาตาลันตาก็มีอยู่ ห้าสิบแปด คะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นสเปเซียมีอยู่ สามสิบ คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นเคลโมเนเซ่มีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน และที่ ยี่สิบ เป็นซัมโดเรียก็มีอยู่ สิบเจ็ด คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สามสิบสอง บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านถล่มเอาชนะชาเก้ศูนย์สี่ไป หกต่อศูนย์ โบคุมเอาชนะเอาบวก สามต่อสอง วอกบวกเอาชนะฮอฟฟิศไฮม์ สองต่อหนึ่ง ไอทัดแฟรงก์เฟิร์ตเอาชนะไมศูนย์ห้า สามต่อศูนย์ ยูไนออนเบอร์ลินเอาชนะไฟบวก สี่ต่อสอง และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เอาชนะโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคไป ห้าต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ หกสิบแปด คะแนน ที่สองเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีอยู่ หกสิบเจ็ด คะแนน ที่สามเป็นยูไนออนเบอร์ลินมีอยู่ ห้าสิบเก้า คะแนน ที่สี่เป็น อาร์ บี ไลป์ซิกมีอยู่ ห้าสิบเจ็ด คะแนน ที่ห้าเป็นไฟบวกมีอยู่ ห้าสิบหก คะแนน และที่หกเป็นวอกบวกก็มีอยู่ สี่สิบเก้า คะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นชาเก้ศูนย์สี่มีอยู่ สามสิบ คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นสตุตการ์ดมีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนน และที่ สิบแปด เป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็มีอยู่ ยี่สิบห้า คะแนน ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สามสิบห้า สตาร์บุกเอาชนะนีสไป สองต่อศูนย์ และปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เอาชนะอาเชซิโอไป ห้าต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงอยู่ที่หนึ่งมีอยู่ แปดสิบเอ็ด คะแนน นีสอยู่ที่แปดมีอยู่ ห้าสิบเอ็ด คะแนน สตาร์บุกอยู่ที่ สิบสี่มีอยู่ สามสิบแปด คะแนน และอาชักซิโออยู่ที่ สิบแปด ก็มีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนน ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สามสิบสอง โวเลนดัมเอาชนะสปาร์ตักเรตเตอร์ดัมไป สองต่อหนึ่ง ฮีเลวินเสมอกับเอ็กเซลซิเออร์ ศูนย์ต่อศูนย์ และอูเทคก็เอาชนะ อาร์ เค ซี วันไว้ไป สองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นฟีนูดมีอยู่ เจ็ดสิบหก คะแนน ที่สองเป็น พี เอส วี เอลเฟนมีอยู่ หกสิบแปด คะแนน ที่สามเป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีอยู่ หกสิบสาม คะแนน และที่สี่เป็นอาเซตอันมาก็มีอยู่ หกสิบเอ็ด คะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นเอเมนมีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นโกนิงเก้นมีอยู่ สิบแปด คะแนน และที่ สิบแปด เป็นคัมบูก็มีอยู่ สิบหก คะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สามสิบสอง ชาเวตเอาชนะปากอสเฟเรล่า สองต่อศูนย์ วิสเซล่าเสมอกับฟามาริเคา ศูนย์ต่อศูนย์ ปอร์ติโมเนเซ่แพ้กับเบนฟิก้า หนึ่งต่อห้า และสปอร์ติ้งลิสบอนก็เอาชนะมาริติโมไป สองต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเบนฟิก้ามีอยู่ แปดสิบสาม คะแนน ที่สองเป็น เอฟ ซี ปอร์โตมี เจ็ดสิบหก คะแนน ที่สามเป็นสปอร์ติ้งบลากามี เจ็ดสิบเอ็ด คะแนน และที่สี่เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนก็มี เจ็ดสิบ คะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นมาริติโมมีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นปากอสเฟเรล่ามีอยู่ ยี่สิบ คะแนน และที่ สิบแปด เป็นซันตาคลาก็มี สิบเก้า คะแนน ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นเฟสที่สองนัดที่สองหรือว่านัดที่สามสิบห้าของฤดูกาลนี้นะครับเรนเจอร์เอาชนะเซลติกไปสามต่อศูนย์เซนต์จอห์นสโตนแพ้กับมาเทเวลศูนย์ต่อสองดันดียูไนเต็ดแพ้กับลอสเคาน์ตี้หนึ่งต่อสามอาเบอร์ดีนเสมอกับฮิเบอร์เนียนศูนย์ต่อศูนย์คิวมานอกเอาชนะลิวิสตันสองต่อศูนย์และเซนเมเลนก็เสมอกับฮาร์ตไปสองต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้โซนตารางบนนะครับที่หนึ่งก็เป็นเซลติกมีอยู่เก้าสิบห้าคะแนนเซลติกก็คว้าแชมป์ไปแล้วนะครับส่วนที่สองเป็นเรนเจอร์มีอยู่แปดสิบห้าคะแนนที่สามเป็นอาเบอร์ดีนมีอยู่ห้าสิบสี่คะแนนและที่สี่เป็นฮาร์ตมีอยู่สี่สิบเก้าคะแนน ส่วนโซนตารางล่างตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นมาเทเวลมีอยู่สี่สิบสามคะแนนที่สองเป็นลิวิสตันมีอยู่สี่สิบสองคะแนนและที่สามเป็นเซนต์จอห์นสโตนก็มีอยู่สามสิบหกคะแนน ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบเพลย์ออฟหาทีมเลื่อนชั้นไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้านะครับซึ่งก็เป็นนัดที่หนึ่งซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเอาชนะลูตันทาวน์ไปสองต่อหนึ่ง ก็ไปลุ้นกันต่อในนัดที่สองนะครับว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับ ผลฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่สิบสปอร์ติ้งคีคอนเสมอกับเลอันโอเบโดหนึ่งต่อหนึ่งกรานาดาเอาชนะลูโกสองต่อศูนย์ซาราโกซาเอาชนะกาตาเคนาสองต่อศูนย์และมาลากาก็เอาชนะมิลันเดสไปสองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นกรานาดามีอยู่หกสิบเก้าคะแนนที่สองเป็นลาสพามาสมีอยู่หกสิบเจ็ดคะแนนที่สามเป็นเออีบามีอยู่หกสิบเจ็ดคะแนนและที่สี่เป็นอาราเบสก็มีอยู่หกสิบหกคะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ยี่สิบเป็นพอนเฟลาดิน่ามีอยู่สามสิบเก้าคะแนนที่ยี่สิบเอ็ดเป็น ยู ดี อิบิซ่ามีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนและที่ยี่สิบสองเป็นลูโก้ก็มีอยู่ยี่สิบแปดคะแนน ผลฟุตบอลเซเรบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สามสิบเจ็ดเวเนเซียเอาชนะเปรูจาไปสามต่อสองสปอนแพ้กับปาม่าศูนย์ต่อหนึ่งเบรชาเสมอกับปิซ่าหนึ่งต่อหนึ่งเบเนเวนโตเอาชนะโมเดนาสองต่อหนึ่งซุตโลอันโตเสมอกับซิตาเดล่าหนึ่งต่อหนึ่งโคโมเอาชนะเตนาน่าสามต่อหนึ่งอัสโคลีเสมอกับโคเซนซ่าหนึ่งต่อหนึ่งบาลีเอาชนะเลจิน่าหนึ่งต่อศูนย์กายาลีเอาชนะปาเลโมสองต่อหนึ่งและโฟซิโนเน่ก็เอาชนะเจนัวไปสามต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นโฟซิโนเน่มีอยู่เจ็ดสิบเจ็ดคะแนนที่สองเป็นเจนัวมีอยู่เจ็ดสิบคะแนนที่สามเป็นบาลีมีอยู่หกสิบห้าคะแนนและที่สี่เป็นซุติโลอันโตก็มีอยู่ห้าสิบแปดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นเปรูจามีอยู่สามสิบหกคะแนนที่สิบเก้าเป็นสปอนมีอยู่สามสิบห้าคะแนนและที่ยี่สิบเป็นเบเนโตก็มีอยู่สามสิบห้าคะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สามสิบสองโฮสไตคินเอาชนะคันสลูสองต่อหนึ่งไกรเทอร์เฟิร์กเสมอกับไอทัดบลาชไวสองต่อสองไกเซอร์ซาลเทนแพ้กับบิเลเฟลหนึ่งต่อสองและซังเปาลีก็เสมอกับฟอร์ทูน่าดุสเซลดอฟไปศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นดับสตาร์ทมีอยู่หกสิบสี่คะแนนที่สองเป็นไฮเดนฮามมีอยู่หกสิบเอ็ดคะแนนที่สามเป็นฮัมบูร์กมีอยู่ห้าสิบเจ็ดคะแนนและที่สี่เป็นซังเปาลีก็มีอยู่ห้าสิบสี่คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นบิเลเฟลมีอยู่ สามสิบสาม คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นเลนเกนสบวกมีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนน และที่ สิบแปด เป็นซันโฮเซนก็มีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสี่ วิสเซลโกเบเอาชนะซันเฟรชเช่ฮิโรชิมาไป สองต่อศูนย์ โชนันเบนมาเล่แพ้กับคอนซาโดเล่ซัปโปโร สองต่อสี่ และคาชิวะเรโซก็แพ้กับโยโกฮาม่า เอฟ ซี ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นวิสเซลโกเบมีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน ที่ สอง เป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน ที่ สาม เป็นนาโกย่าแกรมปัสมีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนน ที่ สี่ เป็นซันเฟรชเช่ฮิโรชิมามีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนน และที่ ห้า เป็นคอนซาโดเล่ซัปโปโรก็มีอยู่ สิบเก้า คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นคาชิวะเรโซมีอยู่ สิบเอ็ด คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นโยโกฮาม่า เอฟ ซี มีอยู่ เก้า คะแนน และที่ สิบแปด เป็นกัมบะโอซาก้าก็มีอยู่ เจ็ด คะแนน และผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสาม โปฮันสตินเลอร์เอาชนะแทจอนซิติเซนไป สามต่อสอง กวางจู เอฟ ซี แพ้กับแทกู เอฟ ซี ศูนย์ต่อสอง และกังวัน เอฟ ซี ก็แพ้กับซูวันซังซุงบลูวิงไป ศูนย์ต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นอุนซันฮุนไดมีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนน ที่ สอง เป็น เอฟ ซี โซนมีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนน ที่ สาม เป็นโปฮันสตินเลอร์มีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนน และที่ สี่ เป็นแทจอนซิติเซนก็มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบ เป็นอินชอนยูไนเต็ดมีอยู่ สิบสอง คะแนน ที่ สิบเอ็ด เป็นกังวอน เอฟ ซี มีอยู่ สิบ คะแนน และที่ สิบสอง เป็นซูวันซังซุงบลูวิงก็มีอยู่ แปด คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ